มามาไม่ต้องกดติดตามมาเลย
ตามตามเลยฮะอ่าโอเคเราทำไมธรรมดาที่ไหนเปล่าเห็นน้ำตาอย่างเงี้ย
นี่ครับ ผอจากใจของเราแต่เราไม่สัมภาษณ์ฮะ
ขอหัวอีอ้อย ไม่สัมภาษณ์
ผ่านมาเลยครับ
ชี้เฉยว่าเป็นผอ
มองโบมองโบ
มองหัวไปมองผ่านไปเพราะว่ามีสิ่งน่าสนใจมากกว่านั้น
เออมากกว่านั้นเออผอเรา
มากกว่าผอ ผอคือผัวอีอ้อยเออที่สำคัญตัวการนะฮะ
เราปัดผ่านนี่ฮะเรามาที่ ซุ้ม
ถูกไหมฮะ
เอ็มร้อยห้าสิบของบริษัทโอสถสภาครับ
โอ้โหบริษัทนี้ใหญ่มากเลย เป็นมหาชน
ฮะ ใช่
มีหลายอย่างนะฮะ
ใช่
ว่าเรือนะ
เรือ
อะไรฮะยังไงฮะยังไง
ยังไงครับโอ้โหในสนามเลย
เด็กคนจริงแล้วเหรอฮะ
อีกแล้วฮะ
เอาก่อนที่ไปครับมาตรงนี้ครับนี่ครับเครื่องดื่ม
เดี๋ยวฮะน้องนี่ครับ
นี่คนลอยคอ
น้องสาวๆสวยๆของเราครับ
ครับผม
ทางด้านขวาผมว่าชื่ออะไร
ไม่กล้าสบตาเลยนะ
ชื่อชาเอมน้องชาเอมฮะด้านซ้าย
มีมี warp นะมี warp ไอจง IG เลยไหมฮะ
ชื่อน้องฝนครับวันนี้ก็มา
น้องฝนกับน้องชะเอม
นะครับตอนนี้นะครับเป็นทางด้านโรงเรียนพระยืนวิทยาคารนะครับ
มาเป็นเจ้าหน้าที่มาแจก
สับปะรด
ยิงออกนำทางด้านเทพมิตรไปด้วยสกอร์สาม
ไม่เป็นสับปะรด
นะฮะก็
ประตูต่อศูนย์ครับ
เอาขอบคุณครับ โอ้โหน้องให้น้ำเลยผู้หญิงให้
เหนื่อยดับกระหาย
หมายเลข
น้ำดีใจครับ
คลายร้อนก็มาที่ซุ้ม
ยี่สิบ
M150 ของน้องชะเอมและน้องฝนนะฮะรอต้อนรับทุกท่านอยู่
นี่ นี่ เครื่องดื่มเป็นธรรมดานะ
ครับ
เครื่องดื่มน้ำตาลแร่ ไม่ไม่แก้เลย เกลือแร่ เนี่ยเดี๋ยวดูว่าสดชื่นไงครับ
นี่ฮะ ก็กระดกเลย
กระดกเลยให้ดูนะฮะว่า
ฮะ
นะครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวกินให้ดูครับ
โอ้โหตาแข็งมาก
แกฆ่าพ่อฉันไม่ใช่หนังจีน นี่ฮะนอกเหนือจาก M Sport แล้วมีอะไรอีกครับ ที่นำเสนอครับ
คาพีแลคโต
โอ้นี่ครับ
มีรส original ค่ะ แล้วก็
มี original นะแล้ว
ใช่
มี
ก็
ค่ะ mix berry
original นะฮะ
อ่าแล้ว
original แปลว่าปกติ ใช่ไหมฮะ
ปกติก็ได้ค่ะ
ปกติฮะ คือรสชาติดั้งเดิม
ถ้าดื่มแล้วปกติกว่าเดิม
อ่านะครับก็
นะฮะ นี่ครับปูนิโตะนะฮะ
เออค่ะพีเด็กโตค่ะ
R นะ คาพิและโตะ
อ่า
ใช่
อ่า
ครับ ก็ของ
ค่ะ
แลคโตนี่
บริษัทโอสโอสถสภาเช่นกัน
ใช่นมเปรี้ยวสไตล์ญี่ปุ่น
อ่า
อ๋อไทยญี่ปุ่นครับ มีน้ำองุ่นขาว
ใช่
10%นมเปรี้ยวนะครับ
แลคโตบาซิลัสอ่า
โอ้มีแลคโตบาซิลลัสเหรอครับ
ใช่ค่ะดีต่อระบบ
นี่คือสิ่งที่มีประโยชน์นะ ไม่ใช่เราจะกินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะพี่โอเล่
ใช่ ใช่ฮะ
มันต้องกินที่มีประโยชน์นะบางคนไปกินอะไรที่มันมีประโยชน์ไม่ได้นักกีฬาต้องกินอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ช่วยได้สาวๆกินได้เนาะ
โอ้ดีต่อสุขภาพ
ดูสิภาพเลยเรียกว่าไหลปื้ดไหลปื้ดตอนเช้าเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
สำหรับ
อะไรครับสนนราคาซื้อได้ที่ไหนครับ
อันนี้เอ่อห้าสิบชั้นนำทั่วไป
เซเว่นเซเว่นเจอได้หมดเลย
ใช่เซเว่นเซเว่นมีได้
อ่านี่ฮะ
ฮะ
นี่สองรสชาติครับนี่ฮะดูนะมีรส original นะฮะนี่
นี่แล้วก็นี่ M Sport
หวานนะนี่รสรสอะไร
original แล้วก็ mix berry
มี mix berry ครับ
รสรสอ่านี่ฮะ
เป็นผลไม้รวมผลไม้รวม
ซื้อวันนี้ฮะไปซื้อที่วันนี้ฮะ แล้วก็นี่เลยบอกเลยว่ามาจากสองสาวนี้นะฮะ
ครับ
ใช่
ก็เท่านั้นแหละฮะจ่ายเงินไม่มี
อ่าฮะก็เท่าเดิมฮะไม่มีส่วนลดอะไร นะครับอ่ะก็ขอขอบคุณ
ถ้าดื่มแล้วสวยแบบเองนะคะ
ขอขอบคุณก่อนน้องๆก่อนครับ
น้องๆ น้องชะเอม แล้วก็น้องฝน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมไงไปดู warp มีไอจี IG ก็
ครับ อ่าขอบคุณค่ะ อ่าฮะ
ขึ้นตามนี้ครับไปหาดูเอานะฮะ
อ่า
เพจเอ็มร้อยห้าสิบเลยค่ะใช่
เฮ้ยห้าสิบร้อยอ๋อเราไม่ไปที่ไหนเลย
เออ
สังกัดนี้ตลอดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าจาก
มีไปออกงานที่ไหนบ้างไหมครับสี่แยกไฟแดงสอนประภูมิไหม
วัน อ่ะ
มีมีบ้างสี่แยก
น้องไม่ได้ขายพวงมาลัย
อ๋อเหรอ
ไฟแดง
อ่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนอะ
อ๋อโอเค
ถ้าเจอกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นยังไง
ครับผมวันนี้ผมต้อแอนฟิลด์แล้วก็โอเลโอเทฟอร์ด
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
ชมเกมการแข่งขันแผนกล้องไปเลยครับ
ไปเลยฮะไปเลยฮะไปเลยฮะโอเคครับ
แพนไปเลยฮะ ต่อเลยครับ คู่ชิงในรุ่น
สิบหกปี
U16 ปี
เอาอีกไหมเอาเอาสักทีไหม?